โอเคค่ะ ระหว่างนี้ก็รออัปเดตก่อนนะคะ รอ map อัปเดตก่อนนะคะ 2 ทุ่ม เราจะได้รู้นะคะ เอ้ย เราจะได้ไปลุยทำ quest day 5กันนะคะทุกคน <laughs> งงมากเลย ต้องคง เขาเรียกว่ารอหน้าแบบ โอ๊ย โทษค่ะ <laughs> มองตาขอเธอ พูดนะคะ นิ้มเอาออก อันนี้ได้ยินเสียงนิ้มชัดเนาะ โอเค ระหว่างรอ quest ตัว quest ตัว map อัปเดตนะคะ ตัว quest อะไรเอ่ย หวังว่าจะมาตรงเวลานะคะ 2 ทุ่มเหมือนเดิม ถ้าไม่ตรงก็คือเกอร์เลยนะ ก็คือเกอร์ที่แท้ true <laughs> นะคะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ โอ้ ขอแวบไปดูก่อนว่า map อัปเดตหรือยัง เมื่อวานอัปเดต 2 ทุ่มเป๊ะเลยหรือเปล่านะ ยังไม่มานะคะ ตอนนี้ทุ่ม 59แล้วนะคะ นิ้มงง นิ้มไม่เข้าใจทำไมทุกคน จบที่เลเวล 30/30 ทำไมนิ้มจบที่ 11/30 นิ้มไปเล่น quest อะไรเกินมาหรอ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่สงสัยนะคะ ไม่ใช่อะไรเลย แบบนิ้มไปเล่นอะไรเกินมาหรือเปล่า เล่น Easter egg หรือมัน bug หรือยังไง <laughs> ทำไม่ไหว อ๋อ สักครู่นะคะ ตอนนี้ map ไม่อัปเดตแล้ว ล่าสุด ทุกคน อ๋อใช่ ไลฟ์ที่แล้วนะคะ ตัวแจ้งเตือนไม่เด้งนะคะ นิ้มขอกดรีอีกรอบนะคะ โอ้ยมาแล้ว นี่ไง มาแล้ว ไปไหนก่อนดีคะ ไป อันนี้ 3x1 อันนี้ 2x2 ไป map เล็กก่อนดีไหม ไม่เอาไป map ใกล้สุดก่อน นะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว อันนี้แหละ ปิดอันนี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวเกมขึ้นมา ซึ่งไม่รู้เกมจะขึ้นหรือเปล่านะคะเนี่ย เกมชอบเด๋อนะคะ อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ยังไม่ขึ้น เอ้ย ขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้โห เดี๋ยวลดเสียงลงนิดนึงนะคะ กลัวเสียงเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเสียงมันไปซ้อนว่าสั้น ซ้อนแลบ ซ้อนทับกันนะคะ โอเค สองทุ่ม 1 นาทีนะคะ ตอนนี้ ก่อนที่เราระหว่างรอโหลดเกมนะคะ ขออนุญาตแชร์ลิงก์ก่อนนะคะ จะได้มาเล่นพร้อมๆกันนะคะ มาดู map ใหม่พร้อมๆกันเลยนะคะ map ใหม่เปิด โอเค ขอแชร์เข้ากลุ่มก่อนนะคะ map ใหม่เปิดแล้วค่ะ โอ้โห คนเต็ม โอ้โห คนเต็มเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารับ quest ก่อน ก็คือ map ที่1ก็คือหา Vox Elite เหมือนเดิมนะคะ อันที่1แล้วก็ map ที่2คือ Explore Way to Cella and find the most iconic location โอเค ก็หาป้ายนะคะ ไปเลย3จุดนะคะ <gasps> ภาพกระตุกมาก เพราะว่าคนเยอะหรอ หรือว่าอะไร <laughs> คือทุกคนมาจดจ่อเหรอคะ กับการเข้าแมปใช่ไหม แป๊บนึงนะ ทำไมภาพกระตุกงี้เอ่ย ด้านบนไม่มีอะไรนะคะ โอเค อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นแมปยาวๆเนาะ ชึบ เอา โอเค ตอนนี้เราหาแผ่นป้ายนั้น มันมี3 quest นะ แสดงว่านิมต้อง นี่ไงอีก quest หนึ่งอ๋อ ปลากล้วยอีกเหรอ ปลากล้วยอีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วด้วยสภาพกระตุกขนาดนี้ อย่ามาพูด <laughs> พูดเป็นเล่นนะ แต่สนุกนะคะ ชอบแมปนี้นะคะ ชึบ ไป <laughs> ซาจัด เดี๋ยวขอแก้มือนะคะ ขอแก้มือ จริงๆ มันง่ายนะคะทุกคน นิ้มทำได้ แมปมันกระจอกมากอันเนี้ย เนาะ เราเล่นเมตาลิมปิกมาตั้งแบบว่าได้3นาทีก็เก่ง จะแย่แล้วนะคะ เราจะมาแพ้แค่แมปง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เอ้าเฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อน ตกเลยโดดเลยอย่างเงี้ย ชอบกิ้งเองเดี๋ยวไอ้แมปปลากวนนั้นเราไปทำทีหลังนะคะ มานี่ดีกว่า รีบแบบ quick run นะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ แมปใหม่ <laughs> โอเค มีตรงนี้ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะ ก็คือหา อันนี้เลยโหกระตุก กระตุกจริง ทุกคน เอาเดินผ่านมาอีก เพราะคนเยอะแน่ๆเลยอะ จริงๆนิ้มเล่นไม่กระตุกเลยนะ เอ้า ติด เอ้า โอเค เราต้องการ15เนาะ เอ้ย เราต้องการ25นะคะ ขาดอีกแค่10ที่นะคะ ซึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวไปเอาไอ้แผ่นป้ายตรงนั้นด้วยนะคะ แผ่นสุดท้าย โอเค ครบแล้วนะคะ แผ่นที่3อันนี้ อ๋อ อยู่ตรงนู้น แล้วก็มีตรงนู้น โอ้ ตก นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อู้ แป๊บนึงนะ นิมจะขึ้นต้นไม้ยังไงอ่ะ ไปทางโน้นหรอ ทางบ้านนู้นใช่ปะ ขอหาทางไป อ๋อ มีทางนั้นด้วยอ่ะ แล้วก็มีทางนั้นด้วย อ๋อ นี่ไง นี่ทางนี้ อ้าว โดดไม่ขึ้น โอ้ย <laughs> มาทางนี้เหรอ ทางนี้ก็โดด ไม่ขึ้นเด้อ แสดงว่าไม่ใช่ทางนี้นะคะ นี่หรือเปล่า เออ เขามาทำทางมาให้ง่ายนะ อยากไปโดดอะไรยากๆเฉยเลย นะครับ ตรงในบ้านมีไหม ไม่มีเนาะ หาก่อน อุ้ยมีด้านบนนู่นด้วยอะ ในบ้านไม่มีแหละ งั้นไม่ต้องโดดลงไปเนาะ ไปตรงนู้นดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะ เรามีตรงนู้นด้วยใช่ปะ แต่ว่าเราโดดขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ช่างมันก่อนละกัน มาเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ อ๋อ นี่หรือเปล่า เนี่ยทางขึ้น อ๋อ นี่มีแอบอยู่ตรงนี้ด้วย อุ๊ย รอบนี้ทำยาก รอบนี้ไม่เหลือหินเหลือไว้เลยนะคะ ถ้าทางจะต้องไปตรงปากัวแล้วค่ะ ตอนนี้เราเหลือแค่ List of Finish Line Metaverse ปากัวนะคะ ก็คือไปเล่นตรงปากัวนู่นเลยอะค่ะ เลข3 walk elite เท่านั้นนะครับ ทางนี้นี่มาหรือยัง มาแล้วเนี่ย ไป โห กระตุกอะ กระตุกมากเลย เพราะอะไรกัน โอเค มือชอบลั่นนะคะ ไปกดกิ้งเฉยเลย ปึ๊บ ปุ๊บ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  ทำไมต้องเก่งอ่ะ ทำไมต้องเก่ง <laughs> ทำไมต้องเก่งวะ เดี๋ยวก็นะมีตรงนู้นด้วย แล้วไอ้ finish line มันอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยเราปีนขึ้นตรงนี้ได้เหรอ เดี๋ยวนี้ลองดูนะ ไม่น่าได้นะ กลับดีกว่า อันนั้นเราไปได้เหรอ อ้าว โคตรแบบว่าริมสุดๆเลยนะครับ งับ แต่มึงนั้นทุกคนนี้มันงงอะ มันต้องไปไหนอะอ๋อไปตรงนู้น โอเค โอเค โอ้จับปั๊บจับ เอออ้า โบราณ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยร้อนเลย แอร์22แล้วนะร้อนเลย เรามีแบบว่าเหยียบพลาดแบบเหยียบตัวละคร ผู้เล่นคนอื่นแล้วเราจะแบบอุ้ยเขาตกไปตรงหน้าตาเราเลย สู้ๆนะครับ คุณพี่ โอ้จะ อ้า แป๊บนึงนะคะทุกคน นิ่มขอใช้สมาธิ นิดนึง <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย อยากกิ้งไปอีกนะ โอเค โอเคจะอ้าย เกือบไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๊บปั๊บปึ๊บ ได้แล้วค่ะครบแล้วแมปอันนี้กดตัว Q ไม่ขึ้นแล้ว โอเคนะคะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ขอถ่ายเก็บไว้ได้ไหมตรงเนี้ย แป๊บนึงนะคะ <laughs> ขอ screenshot นิดนึงนะคะ เอาเขามายืนบังอ่ะคุณฮาริส01หายไปด้วยเลย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ map ถัดไปเลยนะคะอันนี้ map แรกนะคะเดี๋ยวนิ้มขอกดผ่านหน้าเว็บก่อน เอ๊ะมันไม่ โอเคมันอัปเดตแล้วนะคะตอนนี้ถ้าทำ map แรกนะคะ Way to Sela Salya เนี่ย จะจบที่เลเวล3นะคะ 14/30 ถูกแล้วนะคะแล้วก็ map ถัดไปนะคะเป็น Salya Sanctuary นะคะอันนี้ map ขนาด 2x2 เดี๋ยวไปต่อ map ถัดไปกันเลย เอ้าทำไม sandbox นี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ แป๊บนึงนะคะทุกคน มันจะเลื่อนมายังไงอะ เดี๋ยว ขอ disconnect ก่อน ดูดู ดูดู อาเช อย่าค้างขอร้อง please โอ้แมปนี้ใช้ 4แลเลยนะคะที่ทุกคนเห็นด้านบน อย่าค้าง ขอบคุณค่ะ โอเค มา สามอะไรเอ่ย สักครู่นะคะ3 quest โอเค หา Walk Elite เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปรับ quest ที่2กับ นี่เลย Metaverse Guide นะคะ เพื่อหาอะไรเอ่ยไหน Point of Interest เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้มาดูอีก quest หนึ่งอยู่ที่ไหน โอ้โอ้เอ้ย เอ้ย เหมือนเห็นอยู่ผ่านๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ด้านล่างเหรอ ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะคะ งั้นแล้วอ่ะ โอ้ อุ๊ย เหมือนตรงนี้ที่ใหม่ปะเนี่ย ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย โอเค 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 น่าจะอยู่ด้านล่างนี้นี่แหละทุกคน เออ โอ้โห แมปนี้สวยอะ ชอบอะ นั่นไงอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เป็นใครเอ่ย ที่เราต้องมารับ เป็น จระเข้ เป็นจระเข้ น่ารักอะ แคปเก็บไว้เลย น่ารักโพด อุ้ยตรงนั้นมี โอ้ โพโลโล การ์ตูนของเกาหลีนั่นหรือเปล่าใช่ไหมนี่มันเข้าใจถูกใช่ปะ Help Find โพโลโล โอ้โห เราต้องหาโพโลโลอีกแล้วทุกคน ล่าสุดโพโลโลหน้าตาไงวะ เอาแล้ว เดี๋ยวมาแบบมิโชนอีก หาหลุมหาอะไรอีก เอา ติดอะไร ติดคือ <laughs> วัด โอ้ อลังการอยู่เด้อ เนี่ยมันเป็นกระดูกเลยนะคะเนี่ย ก่อนเราจะไปหาโพโลโลนะคะ มาเคลียร์เดี๋ยว มาเคลียร์ quest ง่ายๆก่อนนะคะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้เพตตี้ เพตตี้เพนกวิน อ๋อ นี่ไม่รู้แล้วนี่จำได้โพโลโลมันเป็นตัว เพนกวินเหมือนกันปะสีฟ้าฟ้าใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้โพบี้นะคะ เรียกเหมือนรู้จักเลย คุ้นๆนะคะการ์ตูนของเกาหลีแน่ๆเลยเขาเป็น partner ใช่เปล่า อุ้ยตอน อะไรอะ speak เหรอ Bird of Salia โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่จริงๆNPC บางตัวก็ช่วยบอกว่านี่ไงโพโลโล ใช่ปะนี่ feel the weather out here is not what I'm used to that's for sure. Hi, are you fan of Good Luck Bear? I would say I mean that เจอแล้วโพโลโลเรานะคะอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่า น่ารักอ่ะเอาจริงๆมันเหมือนไม่เหมือนตัวจริงเลย ในการ์ตูนอ่ะ แคปไว้ก่อนนะคะเพื่อไปบอกเพื่อนๆในกลุ่ม <laughs> โอเคตอนนี้เราได้ quest แรกแล้วนะคะต่อไปก็คือนั่นแหละไปตามเก็บVox Elite เหมือนเดิมนะคะ โอ้โหต้องกลับเหรอ งานหยาบแล้ว ตรงนู้นเราไปได้ปะ ไม่ได้นะ มีด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยแล้วกันค่ะเพราะว่ามันมีเรื่อยๆโอ้เพิ่งเห็นว่าไอ้ตรงไอ้แผ่นป้ายนี้มี5แผ่นเลยนะคะทุกคนต้องไปหา5จุดเลยนะ มีแอบตรงนี้ด้วยหนึ่ง รอบนี้ดีรอบนี้โพโลโลไม่ได้หายากนะคะ แล้วก็แบบมิชนจริงๆมิชนก็ ยากหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้นะดิมก็วิ่งอยู่นะ แบบมันไม่ได้หาเจอได้ในครั้งแรกอะ นี่เดินตามๆกันไปนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ยเจอเฮ้ยโอ้ โอเคทุกคนมีอยู่ตรงข้างใต้ด้วยนะคะ <laughs> เวรละ อะไรอ่ะ มีจุดวาร์ปไปไหมวาร์ปขึ้นไป เลื่อนมาใกล้ๆดีกว่า ดูแบบว่า ไม่รู้เป็นที่เนี่ยหรือเป็นที่อะไรนะคะทำไมมันดูกระตุกกระตุก ชุบชุบชุบ พอคนเล่นเยอะนะนี่ มีตรงนู้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนไปเก็บ ไออันอ๊บปึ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 ๊บ อุ้ยตัวอะไรอะตกใจหมด อันนี้โดดไปแล้วจะตกลงไปอีกปะเนี่ย โอเค อันเนี้ย ขึ้นได้บ่ ขึ้นไม่ได้เหรอ ต้องขึ้นทางนี้เลย ตรงนั้นเรายังไม่ได้ไปนะคะด้านข้างตรงนี้ ติด40จุด ปึ๊บโดดไปครับ เวียนหัวไหมทุกคน กระตุกเวอร์ พยายามเบอร์ไปนะคะ จะได้ไม่เวียนหัว ปึ๊บ มีตรงไหนอีกเอ่ย โอ้มีด้านบนด้วยเหรอ ขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อนึกว่าขึ้นไปได้เลยตกใจอ่ะ จุ๊บ งั้นเดี๋ยวเราไปตามทางปกติก่อนนะครับ ด้านล่างนี้ ไม่อยากลงไปอ่ะกลัวลงไปอีก งั้นเดี๋ยวเราเก็บด้านบนให้หมดก่อน ใครพิมพ์อะไรอ่ะ โอ้นี่อันนี้คือทางลงนะคะอย่าไปโดดลงนะทุกคน อันนี้ต้องโดดฟึบอย่างนี้ถึงจะโอ้โหกระตุกมาก นี่หรือเปล่าทางขึ้น อันแน่ โอเคไปไปครับไปครับ เราโดดข้ามไปได้ไหม ไปตามทางเขาดีกว่าเนาะ อุ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มีเสือ อันเนี้ย จึ๊บ เออ โอเค จึ๊บ โอ้ยเราเจอจุดที่4แล้ว โอเคเดี๋ยววิ่งไปเลยจุดที่5อยู่ด้านบน คนแก่มานั่งในตรงนี้อ่ะ เจอเป็ดอีกแล้วน้องเป็ด เลยแค่6 Vox Elite เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ทำอะไรได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย ไม่ได้เนาะ แต่มีบันไดขึ้นไป งั้นขึ้นไปก่อน <laughs> เผื่อมีอะไรที่เกียจวิ่งหานะครับ ชุบ ชุบ ไปเขามาโดดข้ามกัน เอ่ยแค่3จุด เท่านั้นครับอยู่ไหนเอ่ยวนหาแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้อันนี้เจอแล้วตรงนู้นอันหนึ่งนะครับ ด้านบนนี้มีอีกไหมโอ้มีตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็คิดว่าตรงที่หน้าผาที่เราเดินผ่านมาตั้งแต่แรก เดี๋ยวก่อนนะนิ้ม ไปทางนู้นก็ได้แหละนิ้มคิดว่า ไม่มีหีบให้เปิดแล้วหรอ โอเค ขึ้นไปง่ายๆเลย อันนี้ ไม่มีหีบจริงหรอ แต่นิมอยากรู้อันเนี้ยคืออะไรอันเนี้ย เห็นมีทั่วแมปเลย เดี๋ยวเราไป อ๋อ เราตกมาอ๋อ นี่ไงนี่ไง โอ้ย แบบกว้างอยู่นะแล้วก็ ไม่ค่อยกระจายกันเท่าไหร่นะคะแบบว่าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่ค่อยกระจายคือมัน กระจายกันเกินไปนะคะมันเลยไม่ค่อยต่อกันโน่นมีตรงนู้นอีกที่นึงนะคะ นี่มันอยากหาทางลัดเลยอะ เดี๋ยวตรงนี้จะมี ดูแล้วไม่น่ามีนะคะ ไม่เป็นไร โดดลงไปโอ๊ะเอ้า โดดลงไปแล้วก็เดินไปเลยดีกว่าถ้างั้น อย่าตกลงไปก็พอ ที่ทางขึ้นอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนั่นไงนั่นไง เห็นคนปีนพอดี จุ๊บ โอเค นะครับเอ้าติดอีกแล้ว ครบแล้วนะคะ2แบบวันนี้นะคะทั้งหมด6 quest ขอเช็คที่เว็บแป๊บหนึ่งนะคะ ขึ้นไหมขึ้นไหม ยัง 0/3 อยู่นะคะ ขอกด refresh อีกรอบหนึ่ง เน้นเปิดให้ดู ยึบ โอเคโอ้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะโอเค เอ๊ะทำไมเรายังเป็น2/3อยู่เลยอะ หรือยังไม่อัปเดตเอ่ย ขอดูแป๊บ คิว โอ๊ย เราเป็นเลเวล 36/3 จริงด้วย อ๋อ นี่ไง 17 แล้ว ทุกคนไม่เห็น ทุกคนไม่เห็น อันนี้ค้างเหรอ ซาย่า Sanctuary อ้าวค้างเหรอ อันนี้ way to Saya Sanctuary 2/3 แต่ในตัวเกมนี่คือ มาครับ ทำเลยครับ เลเวล 37/3 แล้ว เอ๊ะเดี๋ยว เอากด เอาอยู่ดีให้ล็อกอินใหม่เฉยเลย ไม่เป็นไรนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าในตัวเกมเดี๋ยวนี้กดให้ดู เดี๋ยวนี้ปิดอันนี้ออก ปึ๊บ โอเค ในตัวเกมก็คือ นี่นะคะ ที่ทุกคนเห็น มุมไอ้นั่นอะ <laughs> บอกไม่ถูก มันใช้แมปไม่ได้ เอ้ย มันใช้เมาส์ไม่ได้นะคะ ก็คือเลเวล3จบที่ 17/3 แล้วนะคะ เรียบร้อย เย้ ก็เหลืออะไร ก็เหลือ contest นะคะ คือไปถ่าย ถ้าจำไม่ผิดคือไปถ่ายตัว Ticket Raffle นะคะ ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนะคะ Total Ticket Raffle ของเรานะคะ Raffle Ticket ของเรานะคะ แล้วก็รอทาง Sandbox Twitch นะคะ แล้วก็ค่อยไป participate นะคะ จบแล้วนะคะ Day 4 ของเรา ไวมาก เคลียร์ใน 24 นาทีนี้ เอ้ย ไวจริง ไวเกิน อยากเล่นอีกเลยอะ <laughs> quest มาไม่ทัน quest มาไม่ทันใจเลย เสียจุย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วจริงๆ โอ้ เข้าใจ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวคิดว่าไลฟ์นี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน น่าจะ เดี๋ยวนะ มันมีพรุ่งนี้อีกวันเนาะ โอเค ก็พรุ่งนี้นะคะ นี่ไงนี่มันกดตัวคิวไม่ขึ้นแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ แต่ว่ามันครบแล้ว แต่แค่ ในเว็บนี้มันไม่อัปเดตนะคะ นิมก็เลยไม่รู้ 4 ทุ่มนะคะ รอทำ quest Twitter นะคะ ตัว contest ของ Twitter เนาะ เอาปีนไม่ได้หรอ นี่ไงมันเป็นหัวมังกรจริงด้วย สำรวจแมปแล้วกัน ไหนๆก็มาเที่ยวแมปเขาละ ตรงนี้คืออะไร ตอนนี้ AFK อยู่หรือเปล่า <laughs> ฮัลโหล <laughs> นะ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 ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อยากเล่นอีกอ่ะ อยากเล่นต่อ หมดซะแล้ว ชุบชุบชุบ จบแล้ว โอ้ยเหมือนกระตุกน้อยลงแล้วทุกคน พอคนหายไปเยอะแน่เลย เนี่ยตอนนั้นที่นิมเข้ามาโอ้โห คนอย่างเยอะอะ แสดงว่าคนก็เริ่มทำ quest เสร็จกันหมดแล้วแน่เลยนิมคิดว่า ไปเต้นด้วยแล้วกันถ้างั้นอะ <laughs> เต้นด้วยเต้นด้วย <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้นะคะ นิมจบแค่เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมทำ quest Twitter ด้วยนะคะ ตอน 4 โมงนะคะ เอ้ย 4 ทุ่ม 4 โมง <laughs> ภาพไม่สวยเลย นี่จบท่านี้ดีกว่านี่ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย